สวัสดีครับ วันนี้ก็ช่องเสี่ยศักดิ์เกษตรรถขุดนะครับ ก็ได้เข้าสวนนะครับ ก็เลยอัปเดตให้ FC ดู ว่าทำไมผมถึงปลูกมะพร้าวเพราะความชอบส่วนตัวของผมคือ มะพร้าวเนี่ยจะออกลูกทั้งปีครับ เช่นอย่างนี้เราก็ได้ตัด เมื่อมันกินไม่หมดนะครับ เราก็ตัดขาย ก็ตัดไปหลายรุ่นแล้วนะครับ ก็ครั้งหนึ่งก็ จะได้อยู่ประมาณ100 ลูกมั่งครับ200มั่ง50-60 ลูกมั่งแล้วแต่จังหวะนะครับ เวลาเราว่างเราก็เข้าสวนมาตัด แล้วก็เอาไปวางหน้าบ้านนะครับแป๊บเดียวก็หมดแล้วครับมะพร้าวไม่พอกินนะครับ คือวิธีปลูกมะพร้าวก็คือเป็นมะพร้าว จากบ้านแพ้วนะครับมะพร้าวก้นจีบครับตัวนี้ ผมจะแนะนำให้ตัวนี้เลย เพราะว่าลูกของเขาจะไม่เล็กมากนะครับ แล้วก็จะไม่ใหญ่เกิน มันจะพอดีนะครับ เหมือนอย่างนี้นะครับ กำลังพอดีเลยครับ ก็เดี๋ยวผมจะ เนี่ยประมาณนี้ก็ก้นจีบเนี่ยครับ เห็นไหมก้นจีบครับ วันนี้ก็น่าจะได้อยู่ประมาณ 50-60 ลูกเนาะถ้าตีเป็นเงินก็ลูกละ10 บาทก็ประมาณ 500-600 บาทนะครับ ก็จะ นำเสนอ ให้คนที่ชอบปลูก หรือว่าไม่ชอบยังไงก็เอาไปดัดแปลงเอานะครับ ก็แค่อัปเดตให้ FC ดู หรือว่า ใครชอบไม่ชอบยังไงก็ค่อยดัดแปลงเอานะครับ หรือไม่ชอบมะพร้าวแต่ผมชอบ ผมก็เลยนำเสนอคนที่ชอบก็ดูเอาเป็นตัวอย่างนะครับ หรือว่าเข้ามาในสวน มาเยี่ยมชมก็ได้นะครับ ก่อนที่จะปลูกมาดู ผมยินดีจะให้ข้อมูลนะครับ ครับนี่ก็ได้แล้วครับชั้นครึ่งก็จะตัดได้แล้วถ้าใครกินแบบชั้นครึ่ง ออกลูกนะครับ <coughs> ติดลูกเยอะเลยครับ ตรงนี้ นี่ครับเราก็ได้มาตัดเอาไปขาย เดือนหนึ่งก็เฉลี่ยแล้วก็อยู่หน้าประมาณ 6-7,000 บาทนะครับ ต่อเดือนตอนนี้ก็คือมะพร้าว130 ต้นนะครับ ในร่องก็จะมีปลา มีหอย มีปู แล้วแต่เราจะปลูกนะครับ ใบเตย หรือว่าผักน้ำผักกูด เยอะแยะเลยครับ ที่เราจะไม่ทิ้งตรงกลางว่าไม่ใช่มีแค่ร่องน้ำแล้วเราจะปล่อยทิ้งนะครับ ก็จะได้ประโยชน์เหมือนกันนะครับ ช่วงตรงนี้ <coughs> นี่ครับ ก็จะให้ผลผลิตเกือบทุกต้นแล้วครับตัวนี้ นะครับตัวนี้ แล้วก็ออกลูกติดไปเรื่อยๆนะครับ ก็พยายามอัปเดตข้อมูลให้ FC ดู ไปเรื่อยๆนะครับ อย่าเพิ่งเบื่อนะครับ <laughs> ใครที่ชอบหรือไม่ชอบยังไงก็แล้วแต่เอาไปดัดแปลงเอาเองนะครับเนี่ยลูกติดดินเลยครับ มะพร้าวต้นนี้ก็อายุ3 ปี กับประมาณ 3-4 เดือนนี่แหละครับ นะครับ ต้นนี้ก็เพิ่งตัดไป เมื่อรอบที่แล้วครับ <laughs> เดือนนี้ผมตัดไป3 รอบแล้ว ก็จะมีรกๆบ้างครับเช่นอย่างนี้นะครับแต่ว่าเราก็ปล่อยให้ หน้าแล้งนี่คือเราจะไม่ถางพวกหญ้าพวกอะไรนะครับให้เขาคุมความชื้นเอาไว้นะครับเหมือนแบบนี้ ต้นนี้ก็ดกอยู่นะครับหลายต้นก็ ให้ผลผลิตไปเรื่อยๆนะครับสลับกัน เราก็จะมีรายได้จากตรงนี้คือเฉลี่ยแล้วก็ เดือนละ 5-6,000 บาทก็ถือว่าได้จากตรงนี้วันละถ้าเฉลี่ยเป็นวันก็วันละ200 บาทนะครับ ก็สะสมกันไปเราก็ทำอาชีพอื่นด้วยนะครับ เสริมไปถ้าเราไปแปลงเป็น มะพร้าววุ้นหรือ มะพร้าวถอดเสื้อหรือว่ามะพร้าวเผาอะไรก็มันจะมีมูลค่าเพิ่มมาอีกเป็นลูกละ 20-30 บาทนะครับ โอ้ลูกนี้ก็ร่วง บ้างมีบ้างนะครับ มีร่วงติดลูกไม่บางต้นก็ติดดกบางต้นก็ถือว่าต้นเขายังอ่อนอยู่ ครับหลายต้นก็นู่นครับติดดินอยู่เลยนะครับ ก็ข้างๆเราก็จะปลูกพวกยางนายางอะไรผสมสารกันไปนะครับ เกษตรของผมก็ไม่ได้ทำเชิงเดียวนะครับทำหลายอย่าง ลงไป นี่ครับก็ให้ผลผลิตกันแบบนี้เลยครับ
ได้ไหมเนี่ย
มันจะเขียวแล้วนั่น <laughs> ลูกก็ ผมก็ดูมะพร้าวยังไม่เก่งเท่าไหร่นะครับก็ยังจะพออันนี้อยู่ พอได้อยู่
แค่นี้แล้ว
<coughs> ก็จะมีน้ำนะครับ เราก็จะปล่อยน้ำจากแผงโซลาร์เซลล์มานะครับ นี่ครับเส้นสายยาง ก็จะมีน้ำให้ตลอดทั้งปี โอเคครับสำหรับเช้านี้ก็ เอาไปดูว่าจะทำกันยังไงก็ถ้าไม่แน่ใจก็ก่อนที่จะตัดสินใจปลูกมะพร้าวก็เข้ามาดูในสวนก่อนนะครับ ยินดีครับ สำหรับเช้านี้สวัสดีครับผม